ร้อนแล้วควรจะทำอย่างนี้เชื่อโบราณค่ะ คุณจ้ะ คืนนี้คืนเดือนแรมฟ้าเติมแต้มพรางพราวด้วยดาวน้อยลมพัด เย็นหน่อยหน่อยแต่ทำไมหนาวไม่ถอยสักที นึกถึงคุณยายข้างบ้าน ท่านบอกโบราณกล่าวอ้าง ถ้าเจ็บ ท่านบอกให้คลาง ถ้าหนาวท่านบอกให้กลางลองทำดูบ้าง ก็หายดี ตั้งแต่เป็นสาวพราวพันหนาวทุกวันฉันคลางทุกที บางคืนนอนคลางทีทีคลางอย่างนี้ครึ่งปีแล้วคุณ หนาว นอนหนาวมาตั้งนานโทโบราณท่านยังช่วยให้หาย มีเคล็ด ทำให้คลายผ่อนความหนาวที่โหดได้บางคราวหมอสาวเคยเตือนบ่อยๆท่านบอกเลือดน้อยจึงยุ่ง ท่านว่าให้รีบบำรุง เลยซื้อแต่ยาบำรุงดวงใจเลยมุ่งทำตามหมอสาว เลือดว่าคุณท่านเคย มาวันนี้ฉันเลยหนาวยาว ลองครางตามโบราณกล่าวพอแก่หนาวได้ดีทุกคืน
ว่าไงจ้าหนู นะครับ วันนี้นะครับศิลปิน
ตอนนี้ขอเชิญ
นี่
ท่านผู้มีเกียรตินะคะซึ่งอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านได้มีโอกาสสัมผัสกับเบื้องหลังของการสำเร็จทางด้านเพลงชุดนี้ พบกับคุณ ไมตรีนิยมศิลป์และจานิแนะนำนักดนตรีทุกๆท่านค่ะ
นี่หนูไม่ต้องมาเปลี่ยนนามสกุลนะนิยมแสงเนี่ยไม่ใช่นิยมศิลป์
อ๋อนิยมแสงเลยค่ะ
แม่
เอาค่ะพี่
นะครับผมจะเริ่มแนะนำรายตัวจากซ้ายมือมั้งครับ
ค่ะวันนี้เราต้อง
percussion ของเรานะครับ คุณประยงนะครับทอมบ้านะครับ
มือทอมบ้าค่ะ
กีตาร์มือ lead นะครับตัวซ้ายสุดครับคุณชุมพลสุปัญโยนะครับ มือเบสนะครับคุณทศพลครับ
ขอบคุณค่ะเป็น
ส่วนทรัมเป็ตนะครับอีกคนหนึ่งนะครับคุณจรันนะครับจรันครับทรัมเป็ตสองครับ
กำลังใจมากๆหน่อยนะคะเพราะว่า คุณ
ส่วนมือทรัมเป็ตลิสของเรานะครับคือศิลปินรับเชิญนะครับคุณยงยุทธมีแสงครับ
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ
ไอ้เราไปไหนอีกคนแล้วคะ
ยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย
ยังไม่หมด อ๋อยังอยู่ข้างหลังนะคะ
เดี๋ยวจะออกมา
โยกไปเรื่อยๆค่ะโยกไปเรื่อยๆเดี๋ยว
อีกคนหนึ่งนะครับมือชัมโบนะครับคุณสายันครับ
สัญญาเหรอคะ
นี่ครับมิสเตอร์หังครับคนนี้ครับมือแซกนะครับ เวลาไปฮ่องกงเขาเรียกริชาร์ดหังครับแต่ชื่อจริงก็ชื่อคุณชาตรีอรมุนครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ส่วนขวามือของผมนี่ครับมีบทบาทมากครับในเพลงชุดตั๊กแตนผูกโบนี่นะครับ เป็น produce ให้ทั้งชุดเลยนะครับคุณสรายุทธสุบัญโยครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่จะลืมไม่ได้นะครับตัวเล็กๆนะครับ
ตัวเล็กๆค่ะ
มือกลองนะครับชื่อน้องนะครับ ตีอย่างเดียวครับ
ชื่อคุณน้องนะคะฝีมือไร้กาจมากนะคะ
ฮะตอนนี้มีศิลปินรับเชิญอีกคนนะครับหนูพึ่งใครนะศิลปินรับเชิญ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะใครนะที่มาเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆใส่ชุดสีชมพูที่
รู้สึกจะขี่พรมมาด้วยนะวันนี้
ใช่ใช่รู้สึกจะขี่พรมมาด้วยพอรู้ว่าจะออกรายการนี้เมื่อเช้าแกรีบไปตัดผมใหม่เลยนะคะ